สวัสดีค่ะทุกคน เรามาเก็บลองกอง ตอนบ่ายค่ะ เก็บเงาะเสร็จแล้วมาเก็บลองกองกัน ลองกอง เก็บเหมาค่ะ กิโลสามบาท สามบาท หวานไหมเล็ก
หวาน
หวาน หวานเหมือนคนเก็บใช่ไหม ติดเขียวไม่ต้องนะตะเวทติดเขียวไว้ก่อน ฮะ อะไร นี่ ลองกองยังไม่สุกดีค่ะ ยังติดเขียวมั่งอยู่ ลาลง ลาดำลง เต็มแล้วเนียง ลองกอง สวยงามค่ะนี่ หวานไม่ยายเสียบปะแอมออด
อ้อมค่ะ
แอม
อ้อมงอม
นี่งอมงอมหวานหวานค่ะ
ช่วยอีก
สวยอีก อันนี้เก็บเหมาค่ะ กิโลสามบาท
แต่แต่แต่ลงมาออกลงมา
เบื่อแต่อิน
เอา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 
ชอบขนแต่ป้าอยู่เรื่อย ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
รถอะไร
ที่ติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าแก้วค่ะ
ไอ้
สวัสดีค่ะ
គេ មកឡើងហ៊ានសំឡត់តា។